หยุดได้หยุด 10 ข้อห้ามทำในบ้านอาจทำให้เป็นหนี้ชั่วชีวิต หยุดได้หยุด ห้ามทำเด็ดขาด 10 ข้อ ห้ามทำในบ้านที่อาจทำให้เป็นหนี้ตลอดชั่วชีวิต ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เชิญทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ หยุดได้หยุด ห้ามทำเด็ดขาด 10 ข้อห้ามที่จะทำให้เป็นหนี้ตลอดชั่วชีวิต ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ใครที่อยากปลดหนี้อยากปลอดภาระหนี้สินอยากเสริมดวงการเงินให้ดีขึ้น วันนี้เรามีศาสตร์ฮวงจุ้ยในการจัดบ้านเพื่อเสริมดวงการเงินให้ท่าน หมดหนี้หมดสิน และแต่ละข้อที่นำมาแนะนำวันนี้ บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว ที่เราสามารถทำได้และคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวค่ะ 10 ข้อ 10 ข้อห้ามที่อาจจะทำให้เป็นหนี้ตลอดชีวิต โดยครูบาอาจารย์ท่านแนะนำไว้ดังนี้ค่ะ 1. ข้อห้ามข้อที่ 1 ห้ามวางของไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นานมากเกินกว่า 3 วัน ท่านใด ไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านแล้วห้ามวางของไหว้ไว้นานเกิน 3 วันเด็ดขาด รวมน้ำด้วยค่ะ หากไหว้ด้วยของสด เช่นอาหารดอกไม้หมากพลูผลไม้แล้วไม่สะดวกเก็บ เนื่องจากไม่อยู่บ้าน แนะนำให้ จุดธูปรอธูปหมดยกลาได้เลยค่ะ เพราะหากทิ้งไว้ จนนานเกิน3 วัน คือว่ากันว่าเป็นการลบหลู่ และจะทำให้คนรอบข้างไม่อุปถัมภ์เวลาที่คุณเป็นหนี้ก็จะไม่สามารถหลุดพ้นสภาพหนี้สินได้เลยค่ะ ข้อ 2 ข้อห้าม ข้อที่ 2 ห้ามปลูกต้นไม้ที่มีหนามบริเวณหลังบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ย ส่วนที่อยู่หลังบ้านหมายถึงเงินเก็บ หมายถึงเงินสนับสนุน ดังนั้นหลังบ้านห้ามปลูกต้นบรเพชร หรือต้นไม้ที่มีหนามเด็ดขาด เพราะจะทิ่มแทงเงินทอง เงินเก็บของคุณ เงินที่คุณจะเก็บไว้ใช้ยามแก่ ทำให้คุณนั้นเป็นหนี้เป็นสินได้ค่ะ และเป็นหนี้ที่ไม่หลุดพ้นอีกด้วยค่ะ ข้อ 3 ข้อห้าม ข้อที่ 3 ห้ามแขวนนาฬิกาออกนอกบ้าน ส่วนของห้องรับแขกที่หันหน้าออกนอกบ้าน แล้วมองเข้าไปเจอนาฬิกาทันที เฉพาะบ้านที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ สามารถแขวนได้ค่ะ แต่สำหรับร้านค้า อย่าให้จุดที่ลูกค้าเห็นนาฬิกาเป็นจุดที่พุ่งตรงออกไปนอกร้านเด็ดขาด เพราะจะทำให้เงินไหลออกไป ทำให้มีปัญหาหนี้สิน เงินทองติดขัด จะทำให้คนอื่นรู้จุดอ่อนของเรา ทำให้เราผิดพลาดในเรื่องของการเงินได้ง่ายๆค่ะ ข้อ 4 ข้อห้าม ข้อที่ 4 ห้ามวางตู้เซฟ หรือที่เก็บเงินอยู่ตรงหัวเตียงเด็ดขาด เพราะส่งผลให้เราเหมือนโดนกดทับ กดดันด้วยภาระทางการเงิน แนะนำให้วางไว้ทางปลายเตียง หรือมุมอื่นๆ ดีกว่าค่ะ ข้อ 5 ข้อห้าม ข้อที่ 5 ห้ามมีภาชนะที่ใส่น้ำแตกหัก เก็บไว้ในบ้าน เช่น ถังน้ำ กะละมัง เมื่อใช้แล้ว ควรคว่ำไว้ ไม่ควรให้แตกหัก หรือมีรอยรั่ว หากมีให้ทิ้งไป เพราะภาชนะเหล่านี้ ตามหลักฮวงจุ้ยหมายถึง โถแห่งสมบัติ ดังนั้นเมื่อภาชนะเหล่านี้แตกหัก ก็เหมือนกระเป๋าสตางค์รั่ว คุณก็จะเป็นหนี้เป็นสิน หรือเงินก็จะไหลออกไป ทำให้คุณนั้นบริหารทางการเงินได้ไม่ดีค่ะ ข้อ 6 ข้อห้ามข้อที่ 6 ห้ามใช้เตียงนอน โซฟา ที่ใช้นอนบ่อยๆ ชำรุดเด็ดขาด ในส่วนของโครงสร้างก็เช่นกันค่ะ แนะนำให้เปลี่ยนส่วนนี้ เพราะหมายถึงรากฐานของความมั่นคงในชีวิต เพราะจะทำให้คุณไม่มีเงินเก็บ ไม่มีรากฐานทางการเงินที่ดีค่ะ 7. ข้อห้ามข้อที่ 7 ห้ามให้บันไดหรือทางเดินภายในบ้านชำรุดเสียหาย หากมีต้องรีบซ่อมแซมให้ดี เพราะบันไดและทางเดิน ถือว่าเป็นทางที่เงินจะเข้ามาหาเรา หากบันไดหรือทางเดินชำรุด นั่นหมายถึงความไม่มั่นคงทางด้านการเงิน ทำเท่าไรก็ยังรู้สึกเหมือนล้มละลาย ทำเท่าไรก็หมดไปกับผู้อื่นค่ะ ข้อ 8 ข้อห้ามข้อที่ 8 ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำทิ้ง โดยไม่ปิดฝาท่อน้ำทิ้งเด็ดขาด ตัวอย่างเช่น หากคุณไปซื้อบ้าน แล้วห้องน้ำเยอะเกินความจำเป็น จึงนำชักโครกออก แล้วเปลี่ยนเป็นห้องอื่น ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำนั้นเด็ดขาด หากต้องการเปลี่ยนห้องน้ำนั้นจริงๆ ให้ทำการปิดรูชักโครก แล้วทำให้ห้องนั้นสว่างกว่าห้องอื่นค่ะ เพื่อปิดพลังของห้องน้ำทิ้ง มิฉะนั้นเงินที่ได้เข้ามาจะถูกโกง และจะเป็นหนี้ทับถมขึ้นเรื่อยๆ ตามหลักฮวงจุ้ย เป็นห้องแห่งการจัดสมดุลในเรื่องของการเงินการทอง และการดำเนินชีวิตค่ะ ข้อ 9 ข้อห้ามข้อที่ 9 ห้ามนำขยะหรือของแตกหักไปไว้ใต้ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในรั้วบ้าน เพราะถือว่าต้นไม้ใหญ่เป็นที่สิงสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทาง ถ้าเราไปทำให้พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสื่อม มันจะเหมือนกับว่าเราจะไม่มีโชค เราจะไม่สามารถที่จะเก็บเงินอยู่ ดังนั้นเราต้องรีบไปเคลียร์ขยะทิ้งให้เรียบร้อยค่ะ ข้อ 10 ข้อห้ามข้อที่ 10 ห้ามใช้ถังขยะ ไม่มีฝาปิด เพราะมีความหมายคือเงินหมุนเวียนถ้าเปิดอยู่ตลอดเวลา จะทำให้ เงินหมุนเวียนของคุณอยู่สเปะสปะ ส่งผลให้ ขาดสภาพคล่องไม่หลุดพ้น ความเป็นหนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะ ต่อไปนี้คือเป็นเรื่องวิธีการแก้กรรมหนี้กรรมหนี้สินที่ทำอย่างไร เงินก็ไม่พอใช้ บางคนทำงานหนักแต่เก็บเงินไม่อยู่มีหนี้ล้นพ้นตัว ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังวิธีแก้กรรม หนี้สินวิบากกรรมทำอะไรก็ติดขัดไปหมดไม่ราบรื่นพบอุปสรรค การเงินมีปัญหา ชีวิตเริ่มจะดีแต่ก็มีเหตุให้แย่ทุกทีไป กรรมที่ต้องประสบปัญหากับเรื่องการเงินอาจเป็นเรื่องการหยิบยืมเงินคนอื่นหลอกลวงหรือมีกลไกวางแผนอยากได้ของคนอื่นทั้งในอดีตและปัจจุบัน รู้หรือไม่รู้ก็ตาม กรรมยังติดตามมาจนถึงปัจจุบันนี้ ส่งผลให้ชีวิต ติดวิบากกรรม ทำให้การเงินติดขัด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ขั้นตอนการหลุดพ้นจากกรรม สิ่งที่ต้องทำคือแผ่เมตตาให้กับตัวเราเอง กับคนที่เราเคยกระทำและแม้แต่สรรพสัตว์ ทั้งหลายแผ่กุศลทำบุญและขออโหสิกรรมค่ะ มีปัญหาเรื่องของการเงิน ชีวิตเกี่ยวข้องกับการเงินมีปัญหา หลายคนดวงตก และนี่คือวิธีแก้กรรมแก้ดวงแบบง่ายๆแต่เห็นผลค่ะ หลายคนน่าจะเคยเป็น หรือกำลังประสบพบเจอ กำลังเก็บเงิน หวังมีเงินก่อน แต่พอเก็บเงินได้สักระยะ ก็มีเหตุให้ ต้องใช้เงินนั้นจ่ายออกไป ไม่ได้เอาเงินที่เก็บ ไปทำอย่างที่ใจหวัง มีเรื่องต้องจ่ายเงินตลอด ไม่มีเงินเก็บ หรือพอจะเก็บอีกก็มีเรื่องให้ต้องจ่ายอีก นั่นแหละ เราต้องรู้ก่อนว่า สิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไร และจะมีวิธีการแก้กรรมนี้อย่างไร กรรมที่มาจากส่วนใหญ่เอาเงินของคนอื่นมาจากอดีต ไม่ว่าในชาตินี้ หรือชาติไหน หรือเอาเงินทองของคนอื่น ที่เก็บได้ ทั้งที่รู้ว่าเป็นของใคร แต่ทำเลยตำเลย หรือหยิบยืมเงินคนอื่น แต่ไม่คืน อย่างนี้คือ เศษกรรม เรื่องของเงินของทอง มีเท่าไหร่จะหมดไป เพราะฉะนั้นติดเล็กติดน้อยก็ว่าไป มันส่งผลค่ะ ทำให้ พอมีเงิน คุณจะไม่สามารถเก็บได้เลย และที่สำคัญอาจจะเป็นการโกงคนในอดีตชาติ มีการหลอกลวงคนอื่น ด้านการเงินมาก่อน หลอกลวงชีวิตคน คิดดอกเบี้ย มหาโหด หรือยุยงให้คนเสียเงิน เพื่อวางแผนจะเอาทรัพย์สมบัติของเขา เรียกว่า วิธีการหลอกลวง จึงทำให้ส่งผล ในเรื่องของการเงินค่ะ และกรรมที่เกี่ยวกับพ่อแม่ ถ้าหากเคยขโมยเงินพ่อแม่ หรือโกหกพ่อแม่ ว่าจะเอาไปใช้ ในเรื่องของการศึกษา หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มันเป็นมงคล แต่คุณกลับเอาไปใช้เที่ยวเล่น กินดื่ม นี่แหละ จะส่งผลกับตัวคุณเอง อย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปนี้คือ วิธีการแก้กรรมอย่างง่ายๆ วิธีแก้กรรมมีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 มันบริจาคทานทุกๆวันเกิดของท่าน จะเป็นการช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ ตามศรัทธา แต่ขอให้ทำ ใน1สัปดาห์ 1 ครั้งค่ะ ข้อ 2 พยายามอุทิศบุญกุศล ให้กับคนที่เคยล่วงเกินมาทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ทั้งรู้และไม่รู้ก็ตาม ถ้านึกได้ ว่ามีกรรมกับพ่อแม่ ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ ให้ไปขอขมาท่าน แต่ถ้าท่านไม่อยู่ ให้ถวายสังฆทาน และกรวดน้ำไปให้ และขออโหสิกรรม ให้แก้ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง ของคุณจะดีขึ้นค่ะ ข้อ 3 แล้วถ้าเป็นสิ่งของของเพื่อน เราอาจจะเคยหยิบยืมเขามาแล้วไม่คืน หรือเก็บของเขาได้ เรารู้ว่าเป็นของใคร แต่ไม่คืน เราอาจจะไม่กล้าพูด ไม่เป็นไร ให้ไปซื้อของเกี่ยวกับการทำบุญ อาจจะเป็นธูปเทียนพรรษา หรือจะเป็นอาหารผลไม้ต่างๆ ที่จะไปบริจาคตามสถานที่ต่างๆ มอบให้แก่เขา ให้เขาเอาสิ่งของเหล่านี้ไปทำบุญ ตรงนี้แหละค่ะ จะแก้ดวงชะตา ให้เราได้เป็นอย่างดี และพยายามทำบุญตักบาตรในวันโกน วันพระ เพื่ออุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ที่สำคัญอย่าลืม ข้อ 1 แผ่เมตตา และขออโหสิกรรม ให้กับตัวเราเองก่อน ถ้ารู้ว่าเราเคยกระทำผิด ข้อ 2 แผ่เมตตา แผ่ส่วนบุญกุศล ให้กับคนที่เราเคยล่วงเกิน คนที่เรากระทำกับเขาไว้ ทั้งที่ตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ตาม ข้อ 3 แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตา แผ่ความรู้สึกดีๆ แผ่ความรู้สึกขอบใจ ขอบคุณ ออกไปกว้างๆ เยอะๆ ทั่วๆ เมื่อทำอย่างนี้แล้ว ดวงชะตาเรื่องการเงินที่ตกอยู่ในขณะนี้ก็จะดีขึ้น อย่างชัดเจนแน่นอนค่ะ สาธุค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจ